มา ข้อ9ฮะกำหนดให้ A เป็นเซตใดๆ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูก คืออะไรวะ เซตว่าง เป็นสมาชิกของเซต A ใช่เปล่า
อ่ะ
ถูกไหมเป็นซีรีส์0ใช่ป่ะเป็นขอไข่เซตว่างเป็นสับเซตของ power set A ถูกไหม
เออ เป็นแบบ
เป็นเพราะว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะฮะข้อคอควาย A เป็นสมาชิกของ power set A ถูกไหม
ใช่
ใช่ก็คือซีรีส์เต็มเลยคือตัวเอง ข้ององู A เป็นสับเซตของ power set A ถูกไหม
A เป็นสับเซต ของ power set A
อย่า
ใช่
ใช่อีกอ้าว ควายกับงูอ่ะผิดข้อหนึ่งเอาข้อไหน
เป็นสมาชิกเหรอ
เอาข้อคอควายผิดใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
งั้นพิสูจน์กันมา ขอ power set ตัวอย่างสักตัวหนึ่ง มาเอาอะไรดี ขอ A ก่อนมาA ก่อน เอา A เป็นอะไรดี
1 2 3เลย
1 2 3ไป เพราะนั้น power set A เขียนเซตรอไว้ก่อนนะข้างในคือ subset นะมาเซตว่างซีรีส์0ต่อไป ซีรีส์1ถูกไหม นี่คือซีรีส์1นี่คือซีรีส์1ต่อไปซีรีส์2 1คู่2 1คู่3 2คู่3โอเคไหม ต่อไปซีรีส์3คือตัวมันเอง1 2 3และเครื่องหมายเซตปิดถือว่าจบ ถูกไหม ขอตัวคำตอบนิดนึงมีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนี้มันคือ2กำลัง3เท่ากับ8โอเคถูก ทีนี้คอควายหรืององูถูกครับ
เอ่อ ก็สับเซตก็ถูก
งองูถูกแปลว่าข้อที่ไม่ถูกคือข้อ
ออกมา
คอควายครับผม คิดอย่างนี้ฮะ เพราะว่านิยามของ power set คือเอา subset ทั้งหมดอะ มาใส่เครื่องหมายเซตถูกปะ
อืม
อ่าฮะ เอา subset ทั้งหมดมาใส่เครื่องหมายเซต ใช่เหรอครับ ใช่เหรอครับ
อืม
เอาข้อที่ถูกแน่ๆคือข้อขอไข่ก่อนอ่ะตัดมันทิ้งไปขอไข่ถูกแน่ๆเซตว่ามันสับเซตทุกเซต ข้อกอไก่ถูกไหม คำว่าเป็นสมาชิกแปลว่าอะไร
อธิบายไม่ถูก
เอาล่ะ เอาใหม่เลยนะเอาใหม่เลยตอนนี้เท่ากับว่าเราสับสนในเรื่องสมาชิกกับสับเซตนะมา พี่ให้เซต x คือ4 5 6ช่วยบอกพี่หน่อยว่า4เป็นสมาชิก x ใช่ไหม ถูกไหม ถูกนะ ถ้าเกิดว่าพี่จะหาสับเซต ในกลุ่มที่เป็นสับเซตนะพี่ย้ายนะ4เป็นสับเซต x กับ4ที่เป็นเซตอย่างนี้ เป็นสับเซต x อันไหนถูก
เอ่อ
บนหรือล่าง
ล่าง
ล่าง ทำไมอันบนถึงไม่ถูก
เพราะว่าคือแบบว่า สี่เดียวๆมันไม่ใช่
มันไม่ใช่เซตนะจะเป็นสับเซตได้ตัวเขาเองต้องเป็นเซตนะ ใช่เปล่า
ครับ
เนี่ยไม่ถูกนะฮะ หรือพี่บอกว่าเซตว่างเป็นสับเซต x ถูกไหม มันถูกอยู่แล้วแหละหรือพี่บอกว่าตัวมันเองเลย4 5 6เป็นสับเซตของ x ถูกไหม ถูก โอเคไหม จำภาพนี้ไว้ให้ดีนะจำภาพนี้ไว้ให้ดี พร้อมยัง พี่กลับไปแล้วนะ ไป กลับมาตรงนี้ เพราะฉะนั้น ควายกับงูมันผิดข้อหนึ่ง แง่แง่ นะฮะ ควายกับงูมันผิดข้อหนึ่ง หรือพูดง่ายๆคือ การที่จะบอกว่าเป็นสมาชิกอ่ะ การที่จะบอกว่าเป็นสมาชิกแปลว่าต้องมีไอ้ตัวนั้นอยู่ข้างใน พี่ย้อนกลับไปใหม่นะย้อนกลับไปของพี่ตรงเมื่อกี้นะ การที่พี่จะบอกว่า4เป็นสมาชิกเนี่ยแปลว่าต้องมีเลข4อยู่ข้างในเซตเห็นเปล่า นะฮะมีเลข4อยู่ข้างในเซตนะ เพราะนั้นพอมาดูอันนี้ การที่พี่จะบอกว่า A เป็นสมาชิกเนี่ย การที่พี่จะบอกว่า A เป็นสมาชิกเนี่ย ในนี้ ต้องมี A ซึ่งในนี้มี A ไหมครับ นี่ใช่ A ไหม ดูให้มันเป็นก้อนดูให้มันเป็นเลข4ใช่ป่ะ ตกลงข้อคอควายอ่ะถูกนะ ใช่ไหม เป็นสมาชิกอ่ะ ต้องมีตัวมันอยู่ข้างใน นะฮะ แต่ข้อที่ผิดคือข้ององูครับ A เป็นสับเซตของ PA ไม่มี A ที่ เป็นสับเซตของ PA แต่ว่ามี A ที่เป็นสมาชิกเนื่องจากว่านิยาม ของ power set เห็นไหมฮะนิยามของ power set คือ subset ทุกตัว เอามาต่อกัน ดังนั้นตัวเองเป็น subset ของตัวเอง จึงเป็นสมาชิกของ power set ข้อคอควายถูกด้วยนิยามเลยเอาจริงๆแล้วคอควายถูกด้วยนิยาม ข้อที่ผิดในข้อนี้คือข้ององูครับ โอเคไหม อธิบายประมาณนี้นะฮะ